ก็โอเคครับผมสวัสดีครับผมจัสกายนะครับวันนี้มาเล่นห้อง โกดนะ โกดไม่โนเลยเลยครับผมเอ้าเมื่อกี้ผมใส่เลือดมาไหมหรอทำไมเลือดไม่เข้าตัววะ ก็วันนี้ชอบบาร์น้ำตาลมาเล่นในห้องนี้ดูนะครับก็ห้องไม่โนเนาะคลิปที่แล้วเป็นสไนก็จริงแต่คลิปนี้ก็ อยากเล่นบาร์น้ำตาลนะครับผม ระวัง แล้วก็ลงไปฟันได้นะครับผมสุดยอดมาก
ระวังท่อระวังท่อ
โอเคอยู่ในท่อนะครับ สวยโอ้โหไม่ต้องเล่นแล้วปินโกดเพื่อนจัดให้อย่างงามนะครับผม มาดูตอนสุ่มบาร์ว่าจะสุ่มได้หรือเปล่านะ ไม่โดนเลยครับ ไม่โดนจริงครับไม่โดนจริง โอเคไม่โดนแล้วก็คงต้องพอนะครับผมปิดจุด A ปิดจุด A จุด B แล้วผมจังหวะนี้ เสียงบาร์เป็นมลพิษของเพื่อนนะตรงๆ เสียงมันอยู่ใน ถ้ามายิงลูกไม่ออกวะ เสียงมันอยู่ในที่วาง A ตัวหนึ่งนะครับผม อุ้ยยิงไม่ทัน
คู่เสาคู่ทานอยู่เสาคู่มาหน้าท่อสไนแล้วตรงขอบขาวอ่ะ
เอ๊ะ
โดนแล้วโดนแล้วเปิดตก
ตกสักครู่ สวยเพื่อนโดนฟันตัว
เฮ้ยเกือบตาย
ท่อปะ
อยู่ไหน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 
ให้น่าอยู่บีป่ะสกิปเพื่อนตาย
เสียงมาอย่างดัง
ลงถูข้างล่าง
เดี๋ยวผมลงให้เดี๋ยวผมลงให้ อุ้ยอยู่ล้างอยู่ล้างอยู่ด้วยอยู่ล้างอยู่ด้วย
แตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว
โอเคครับสวยครับผมมาดูวินโกต่อโอ้เสียงดังมาก ดังจัดเลยไมค์เพื่อนอย่างดี <laughs> กบทุกเสียงเลย <laughs> ไปฮะ ลุยเรา ขอแบบฟันได้สักตัว เสียงสุ่มบาร์นะครับ ท่อสไนเนาะกับหน้ากลางตัวหนึ่งสวยครับลิน จัดไปฮะ เอามาฟังเสียงครับ แล้วก็รอโดดลงมาท่อ A ที่วาง A ท่อสไน
รู้เรื่อง
ยิงมั่วจนแม่งโดนกูเฉย
โอ้โห โอ้โห แล้วแบบ ไอ้ข้างหลังมันถอยพอดีเมื่อกี้เนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ย ถ้าเมื่อกี้มันไม่ถอยไอ้คนข้างหน้าโดนฟันไปแล้ว
มันไม่ออกจากเกิดเข้ามาหรอกเลย
อยู่เกิดเยอะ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 
สวยมาก เข้าบีได้เข้าบีได้
ผมเฝ้าอยู่บีนะ
ระวัง
ผมอยู่ในท่อเอ
ลองเปิดตก
ท่อสไนสองตัวลอง
ลองเปิดตกลองเปิดตก
เกิดสองตัวเกิดสองตัว
โอ้โหเสียงเพื่อนดังมาก ดังจริงครับ ไม่ดังเล่น
ลองระเบิดใส่ท่อแล้วเว้ยถืออยู่อะ
เออเพื่อนถือระเบิดอยู่รู้ป่ะเนี่ย
ดูอยู่ผมดูอยู่
เออเสียงดีขึ้นหน่อยครับ
มีบาร์ตัวหนึ่งเว้ยมันยิงมั่วโดนได้
โหเพื่อนไม่น่าข้ามเหมือนกันแล้วผม ข้างหน้าซ้าย ใกล้ตัว
เยี่ยผมคนเดียวว่ะ
นี่ไง โอ้โห สัตว์เลี้ยงเพื่อนอย่างเด่นแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาใหม่ได้เอาใหม่ได้ ไป ต่อ ขอสักตัว ไม่โดนแล้วผม ระวังโดด ระวังโดด ชอบมีตัวโดด เมื่อกี้ได้ยินเสียง
ห้องกระจกห้องกระจกหนึ่ง
เฮ้ยอยู่
สองแล้วสองแล้ว
เกิดอยู่เกิดมานี่เกิดมานี่เกิดมา
ห้องกระจกมีอยู่ห้องกระจกมีอยู่ สวยครับสวย
เฮ้ย โอ้โห ปาดได้อย่างไว ตกใจเลย เออ สวยครับ เพื่อนเรากู้ฟรี
สวยสวย
<laughs> กู้ฟรี <laughs> สวยอยู่ สวยอยู่ ไปครับ ไปกันต่อ เออ ไม่ได้สุ่มบาร์แบบ ให้มัน คือ มุมที่เกิดมันเป็นมุมที่หันยากแล้ว หรือว่าเรายิงไม่โดนเนี่ยวะ คือปกติมันยิงโดนนะ แต่ทำไมเดี๋ยวนี้ไม่โดนวะ ถ้าเมื่อกี้ปามาเม็ดเดียวตายนี่คือโปร damage เลยนะ โอเคเราปล่อยเสียงล่อไว้ครับผม ซาสึเกะเข้าไปแล้วซาสึเกะ สวยลิน อ๋อฝั่งนู้นออกหมดเลยอยู่ใน
ระเบิดอยู่ที่ใครวะ
เกิดสองเกิดสองเว้ยท่อมีท่อมี
ท้อมีเหรอท้อมีเหรอท้อมี
ท่อเอท่อเอมีท่อเอมี
ท่อเอเกิดขนาดมีตัวเดียว
กำลัง
เอหมดเอ้ยอยู่เกิดอยู่เกิด
โอ้ย
วางเอวางเออยู่เกิด 3
ขอโทษโทษไอ้เหี้ย
ท่อเอ
โอ้ยเหี้ยขอโทษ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 
มาแล้วมาแล้ว
ไม่ต้นสัตว์เลี้ยงเว้ยเห็นสัตว์เลี้ยงปีพวก
ไอ้เหี้ยผมหลุดไปเมื่อกี้
มาเร็ว นาน เพื่อนเอ๋ยทำไมเจ้าทำอย่างนี้ล่ะ
แก่แล้วแก่แล้วแก่แล้ว เก็บต่อเก็บต่อได้อยู่นะ ว้าวว้าว
โอ้ย เป็นโดดหลบพอดี
สุดจัดโคตรสุดอ่ะ
เกือบตายแล้วเมื่อกี้โอ้ มาครับลุยต่อ เมื่อกี้ได้ช็อต เฮ้ยไม่โดนเลยจริงดิ พระเจ้า
ปืนดีเลยเว้ย สลับไม่ได้เรื่องเลย
เสียงเหมือนจะข้างบนครับ
โอ้ ท่อมีบนท่อมีบนมีระเบิดด้วยถือระเบิดมาด้วยท่อมีบนเดินไปยิงเลย ทันปะวะ เฮ้ยเปิดตกเปิดตก
เปิดตก
เปิดตกบันไดบน
อุ้ย
อุ้ยเอาโอ้โหโหเปลี่ยนนี่ดิ สวยเขาทิ้งมีดพอดีครับผม แล้วเมื่อกี้ยิงไปโดนคนตรงนี้นะครับผม ท่อปะอ๋อไม่ใช่เพื่อนเรา ช็อตเมื่อกี้สวยครับช็อต แบบยิงไปอะแต่ หันมาเมื่อกี้จะกดพกแล้วไปกดโดนมีดเฉยเลย สับเลข3ไปโดนเลข2 เฉย
สวย
หัวจะปวด มาครับ4-8นะ ก็เกมนี้เงียบๆนะครับผมเล่นไม่ค่อยได้เลย แต่ได้ช็อตฟันกันนะถือว่าโอเคก็ยาวไปครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับถ้าชอบนะ ส่วนใหญ่เป็นคลิปยาวไปแล้วล่ะ
กระโดดไม่ถึงอีก
กูเล่นโคตรกากเลยเฮียอย่างเฮียเลย
โอ้ไฟมาแล้วครับผม
ไม่ได้ปืนไฟเลย
ไว้ปืนไฟนี่ไม่น่ากลัวไว้มันระยะสั้น
โอ้โหยิงแม่นด้วยนะไอ้ดอก
โอ้ยควันว่ะ
เยอะมากเกิดเยอะมาก
วางควันเลย วางขนมล่อมันเลยระเบิด
นี่เลือดเยอะไปอุ้ยไปแล้ววิ่งไงเนี่ย
โอ้โหโดนตัวท่อยิง
สวย
ท่อตาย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 
มาเกิดอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
ท่อสไน โดดไม่ขึ้นสักทีเมื่อกี้โดดขึ้นแล้วกดลง โหปืนไฟอะ วางเลยวะ
โอ้ยเหี้ยปืนไฟโอ้ยเหี้ยตายเลยแบบไม่โคตรเหี้ยปืน
โอ้โห
ไอ้เห
โหสุ่มไม่โดนเลยเนี่ยสุ่มจากเกิดอะนะ
ี้ย
ขอสักตัวดิเออเนี่ยมุมเนี้ยน่าจะโดน ไม่โดนเลยเหรอ ไม่โดนเลยจริงครับ
ยิงโดนแต่ไม่ตายไปเลือดเยอะจัด
แต่ผมยิงไม่โดนเลยสิ
ห้องมันไม่โดนเลือดไง
ไอ้ผมไม่โดนเองเหรออยากเล่นแบบไม่โดน เจอแต่ห้องโน้มันเจอแล้ว
เจอแล้ว เสียดายนี่หมดระเบิดนิวเคลียร์หมด
ห้องคอมห้องคอม
เลย
โอ้ยเหี้ย
ไปไหนไปไหนจีพี ข้างบนตัว โดดปะ ท่อเอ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 หน้า เสาคู่
เอใช้ปืนสั้นนะเอใช้ปืนสั้นนะ
อะไรอ้อมมาแบบ
วางบีว่ะ
ดีดี
โอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันดักโอ้โหไม่ทัน
จากไหนอะไร
หน้าเกิดเราหน้าเกิดเราทางบีทางขวาทางเสาเชื่อมอ่ะเออเนี่ยนั่งอยู่มุมนั้นเลยอย่าเดินใกล้เกินอย่าเดินใกล้เกินโดนมันตี
อุ้ยโอ้โหไม่ตาย เห็นมั้ยน่ะเห็นมั้ยน่ะเห็นมั้ยน่ะไม่เนียนนั่นน่ะชุดอะ ตัวนี้เล่นเป็นนะครับน่าจะยากแล้วผมว่าน่าจะดักอยู่สักมุม นี่ไงจริงด้วย เสียดายเมื่อกี้ยังไม่ตายอ่ะโอ้โหพลาดเลย ยากเลยทีนี้ ปลาเราสุ่มใครไม่โดนเลยเว้ยแบบเน้นเห็นตัวแล้วยิงมากกว่าแล้วจังหวะนี้ จบแล้วมั้งปลาผม
โดนไฟอีกแล้วหนึ่ง
อ
เข้าตอนไหนมีนะ
ยู่ท้องเกิดคนไหนท้องเกิดคน ท้องเอเกิดคนหนึ่งนะ
เกิดโคตรเยอะ
เกิดไม่ออกนะเลย
วางเอแล้ววางเอแล้ว
เกิดสี่เลยระวังนะมีปืนไฟด้วย <laughs> ระวังให้ดี
รอโดดมาดิ โอ้โหอุตส่าห์ฟันได้แล้วเดินติด
โอ้เนี่ยเห็นตัวเนี่ย อุ้ยอุ้ยโดดข้ามหัวเขา
สวย เฮ้ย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 
เหี้ยไฟแอบนี่หว่า
โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยไฟโคตรเยอะเลยมั้งเดี๋ยวเหี้ย
เสียงเพื่อนพูดดังมากที่ผมเปิดแค่ศูนย์กูยังได้ยินเสียงอยู่เลย โอ้สุดยอด8-7ครับสู่4เฉยเลย ขอสักตัวดิแบบ ยิงไม่โดนเลยนะ เฮ้ยไม่โดนเลยจริงดิ โดนเฉยอย่างเงี้ยโดนเฉย
แถวไหนอะ
หนุนตกข้างบนข้างบนข้างบนเนอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้องจบห้องจบห้องจบนี่ ห้องจบห้องจบห้องจบ
ว้าว ผมไม่ได้ใส่ปีกจากก่อนเหรอวะ
เฮ้ยเกิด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  เกิดเราเกิดเรามีเกิดเรามีตัวนึงเกิดเรามีตัวนึงเกิดเรามีตัวนึง
ตายแล้ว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 
แตกแล้วแตกแล้ว อยู่ตรงห้องจบว่าเมื่อกี้นะเห็นอยู่
เสียงเพื่อนดังมากแบบ ดัง
เปิดอยู่เอบน
มาก ดังสุดๆ
เกมโคตรตึง
อยู่ที่ เออ
โอ้โหโคตรเก่ง
ไปครับ7-9 <coughs> ถ้าเขายังเล่นไฟอยู่นี้ก็ <coughs> ถึงตัวยากมาก ไป แต่ผม
ต้องสไนหนึ่งตัว โอ้ยไม่โหน่งจังวะ
อยากฟันท่อสไน สองตัวแน่เลย โอ้โหนี่ไง ถอย timing ดีมาก สงสัยต้องไปทางอื่นละ
เกิดเกิดเกิดอยู่ในท่อตัวหนึ่งเกิดอยู่ในท่อตัวหนึ่ง
ท่อสไนกับเกิดตัวนึง
อยู่เกิดโคตรเยอะอะ
ระเบิดเราทิ้งอยู่เกิดอะ ไม่รอด สัตว์เลี้ยงไม่ปิดน่าจะตาย โอเค
โอ้โหเฮียปืนเฮียโคตรแรงเลยวะไอ้สัตว์
ผมใส่ปิดจากเกาะว่าทำไมรู้สึกโดนยิงเอ้ยยิงเบาๆ ก็ใส่นะ ไม่โดนเลยครับ แบบมันสุ่มไม่โดนจริงๆนะ แบบ ของจริงอ่ะแบบกูยิงไม่โดนเลย สวยเอาแล้วเพื่อนเราหยิบไฟคืนแล้วครับผม B
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะตายจะตายตัว ระวังเลยระวังเลย อยู่ล่างก่อนอยู่ล่างเอ้ยอยู่ล่างดีวะ
ผู้คน
กูคนกูคนกูคนนึงกูคนนึงกูคนนึง
กูเลยผมอยู่ล่างผมอยู่
48เออ
สวยสวย
ไป ได้เท่านี้
เกมยังเดือด
แบบมันผัดกันชนะแพ้อย่างนี้เรื่อยๆนะครับผมคือถ้าเราพลาดอีก2ครั้งคือเขาก็ตามทันแล้วนะ เราต้องพลาดให้น้อยที่สุดนะครับผม โอ้ยติดทุกคนเลย เราต้องไม่ลงทางเดิมนะเราต้องไม่ลงทางเดิมเกิดเยอะเกิดกับบี หน้าท่อเกิดตัว แล้วก็ท่อสไน
ท่อไหนท่อไหนท่อไหน
เสี่ยวธนูฟันนะ
โอ้เกิดสามโอ้โหเด็ดแม่
วางบีวางบีวางบี เกิดตัวท่อสไนตัว
วางระเบิด C4 สำเร็จรีบมาป้องกัน
ซาสึเกะ ท่อ สวยครับผมนี่ต้องเข้าแบบนี้ครับ แต่แบบต้องมีคนล่อคนหนึ่งแล้วก็มีคน ตายหนึ่ง โอเคฮะ มันนั้นออกแล้ว
รีบกู้ระเบิดเร็วเข้า
เอปะ วางเอวางเลย
ประตูเสาคู่ประตูเสาคู่อยู่หลังประตูทางซ้าย หลังประตูซ้ายเลยวิ่งไปยิงได้เลยนั่งแอบอยู่หลังประตูซ้าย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 ช่วยแดงยิงยิง
โอ้ยหลัง เฮ้ยระวัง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 
โอ้โห โอ้โหหันไปทางเพื่อนตรงนั้นเสียงเพื่อน ไป โหแต่เมื่อกี้ช็อตยิงสุ่มมั่วตรงยาวนี่สวยมากครับ ไปมีสุดท้ายครับ ต้องยอมตาย <laughs>
อีกนิดเดียวก็ชนะแล้ว
ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิดเพื่อน ต้องแบบนี้แหละ สวย วางระเบิดเดี๋ยวเอาชัวร์ป่ะ
ระเบิดระเบิดอยู่ที่ผมระเบิดอยู่ที่ผม
เกิดหนึ่งเกิดสวยสวยใช่
เย่ โอเคครับผม
ผมวางเอ้าเฮีย
<laughs> คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะก็ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกด Like กด Subscribe ผมด้วยครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ